มได้ ติ ไม่เสียใจไม่โกรธ ชม อย่าเหลิง อย่าไปบ้ายอ เราเป็นแบบไหนให้เป็นแบบนั้นลูก ชีวิตของเราดำเนินมาถูกต้องแล้ว ดีแล้วลูก พ่อแม่ พ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนบ้านทุกหลังบ้านฮักทุกหลัง พร้อมที่จะอุ้มลูกไม่ต้องกลัว ไปกับบอสโจ ไปกับพ่อโจ ไปให้สำเร็จไปให้รวยลูก ไปให้เป็นเศรษฐี ให้มันโด่งดังที่สุด ทำให้สาวน้อยเพชรบ้านแพง ดีที่สุด เป็นที่นิยมชมชอบที่สุด อย่าหักหลังแฟนเพลง อย่าหักหลังทรยศ พ่อแม่ FC ทุกคนและบ้านฮักทุกหลัง แล้วก็พี่น้องที่สนับสนุนเรา จงซื่อสัตย์ในอาชีพ จงตั้งใจทำทุกอย่างจะดีลูกไม่ต้องกลัว นะก็ขอให้ทุกคนโชคดี รับพร ตั้งใจสวดนะ ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาครัง
สาธุสาธุ
เอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณรโสยะถามณิโชติรโสยะถา
วิวัญชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง อาลังอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภลวัฏโกวนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพตาทุกขโรคพยาเวราโสกาสตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาภิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสทิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุเทจยาสวาสตวาสาจะอายุจะเชวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุ เต
ชยันโตโพธิ
ยามุเลสากยานังนันติวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรหปราชิตปาลังเกสีเสปตวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังนาคาปโตปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิติเตปทากินาปทากินานิกาตวานลพันตเต ปทากิเน
อ่า
สาธุ สาธุสาธุ
เดี๋ยวแม่หน่อยขออนุญาตถามเราจะกางเต็นท์ ไหมกลัวไหมกลัวคารัมไหมอะไรไหมเต็นท์ที่จะรับ FC วันที่12เพราะว่าเราจะเอาโต๊ะมาโต๊ะอย่างเงี้ยเอามาตั้งไว้เผื่อ FC มาพักบ้านก่อนที่จะเข้าไป แต่เรื่องอาหารส่งไปที่วัดได้เลยถ้า FC มาพวกพ่อแม่มากลางวัน หิวเข้าวัดเลยวัดมีก๋วยเตี๋ยวมีก๋วยจั๊บมีข้าวก็แม่ครัวชุดนี้แหละเข้าไปช่วยกัน แล้วก็ถ้าพ่อแม่แม่ FC ที่มาจากต่างจังหวัดมาจากอุบลอยากเอาอะไรมาร่วมเอาหมูยอเอาอะไรมาให้โรงครัวทำเป็นอาหารโรงทานเจริญพรพระนนท์ ก็ อยากทำอะไรไปร่วมได้เลย ก็เต็มที่ที่วัดให้เต็มที่ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวจะเอาเต็นท์มาตั้งสองหลัง แค่ให้ FC มาแวะแล้วก็ไล่เข้าวัดไปก่อนไปกินข้าว5 โมงเย็น5 โมงเย็น บายศรีสู่ขวัญให้น้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ผูกแขนระหว่างผูกแขนพระสงฆ์จะเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็ชยันโตให้แล้วก็อุ๋งอิ๋งก็ข้ามฝั่งไป ปกติเราซ้อมไอ้นี่กี่โมงที่น้องอุ๋งอิ๋งต้องขึ้นไปซาวอ่ะ
ประมาณทุ่มหนึ่ง ประมาณทุ่มหนึ่ง
ถ้า2 ทุ่มนี่บนเวทีทำอะไรกันอยู่ ไม่เราจะขึ้นเอาของให้น้องอุ๋งอิ๋งอ่ะ บริจาคหมายความว่า ถังออกซิเจนใช่ไหมเราไม่เอาถังขึ้นมาลูก นะ เราแกะออกเราเหลือแต่ลัง เอาแต่ลังเปล่าๆให้อุ๋งอิ๋งยกมอบให้กับอนามัย
ครับ
เป็นส่วนกลางให้อนามัยกระจายไปก็มีแพมเพิร์ส ออกซิเจนส่วนเตียงเราจะทำเป็นรูปเฉยๆเอาฟิวเจอร์บอร์ดให้อุ๋งอิ๋งให้พ่อเอกอะไรเงี้ยถือกับแม่หน่อย บริจาคให้พ่อบอสจงบอสโจพวกพ่อนนท์ยืนกับอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ เครื่องมือแพทย์ไม่ใช่เครื่องวัดความดันก็ให้ตัวแทนประธานอสม มารับเพราะว่าเราให้ทั้ง12หมู่บ้านหมู่บ้านละ2เครื่อง อย่างเงี้ยอุ๋งอิ๋งคนมอบแล้วก็ จะมี คนมามอบโล่ให้อุ๋งอิ๋งก็คือ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นคนมอบตัวแทนของอบจ.จังหวัดเพราะว่ารพสต.เราไม่ได้ขึ้นกับสาธารณสุขเหมือนเดิม ขึ้นกับอบจ.ก็ นายกอบจ.ผอ.โจ้เขาเป็นคนประสาน ทำ ใบประกาศให้น้องอิงแล้วก็ทำโล่ ก็เลยต้องเป็นสส เขาอยู่สังกัดภูมิใจไทยพวกนี้ เขาเป็นคนตัวแทนมาไอ้สสโต้เป็นคนมอบ โล่มอบใบประกาศให้อุ๋งอิ๋งตอนคืนประมาณ2 ทุ่ม ก่อนที่ จะยุ่งไปมากกว่านั้นเอาแค่2 ทุ่มก็พอบนเวทีหน้าเวที ก็ไม่เกิน2 ทุ่มเด้อ ประมาณนี้วิธีการ กางเต็นท์2 หลังพอไหมแม่แม่หน่อย
พ่อบ่ อีก
ไม่ให้อยู่นี่ครับให้ไปวัด
เน้นไปที่วัดแล้วอ้อแล้วที่จอดรถพ่ออาทิตา ที่จอดรถ รถบัสจะเขียนว่ารถบัส รถ VIP แสดงว่ารถแฟนคลับของอุ๋งอิ๋งจอดหน้าบ้านพี่หมอนหน้าบ้านปู่หมอน ตรงร้านค้าฝั่งนี้จะเป็นตั้งแต่ปั๊มน้ำมันที่อุ๋งอิ๋งร้องเพลงทุกปีอะลูกร้องงานปีใหม่ทุกปีอะ ตรงนั้นแหละเป็นที่จอดรถของ VIP จะเขียนว่า VIP VIP ก็เป็นรถของพวกแม่แม่ออกพ่อเอ้ยแม่รักพ่อรักทั้งหลาย แม่ออกของพระ
ต้องมารับป้ายอยู่นี่ก่อนเหรอ
ไม่ป้ายเดี๋ยวไป
จะไม่รู้หรอกว่าใครมีไม่มี
อ๋อ เอากระดาษแปะเลย มาจอดอยู่นี่แล้วเดี๋ยวถ่ายเอกสารเอากระดาษ A4 แปะไว้ว่า VIP ไว้หน้ารถ ก็จอดตรงนั้น ถ้าไม่นั้นโดน40 บาท
ถ้างั้นไม่ต้องวีครับ
เอาเข้าวัดให้หมด
ไม่กลางคืนอันนี้กลางคืน
ได้ตังค์เข้าวัดด้วย
วีก็วีไปก่อนเลยเอาวีจอดไปเลยไม่งั้นมันจะ อิเล็กเคคางไง
มีผมคันเดียวพอ
นี่พ่ออาชิตะ อันนี้ที่ติดตาม ติดตัวอุ๋งอิ๋งเลย เปรียบเสมือนพี่ไม่หน่อย
40 บาท
เป็นคนไปกับพ่อเอกตลอดเป็นคนปลอบใจทุกอย่าง ไปเราพระจะลาแล้วเป็นเรื่องของโยมแล้วเด้อ ไม่มีอะไรแล้วมีอะไรไหม
ลุง
ถามอะไร
ดิน
เอาดินมาเดี๋ยวพี่จะกลับไปเสกให้ดินเดี๋ยวตอนที่เราตั้งศาลภูมิค่อยใส่ เอามาดิ
โอ้ ลอง
ถึงไง
เอา มาดิ เอาแบบไหนจะเอากลับไป เอากินเดี๋ยวนี้หรือกินที่บ้าน อ๋อได้เอามาดิเอาแก้ว
แม่ไม่กินเหล้ากินเหล้าเมาเร็วหมด
นะฮะ กินท่องว่านะโมสามจบก่อน อึกเลย
เองกว่า ไปแต่ละที
แต่เรา เอาลาพระกันอรหังสัมมาสิ
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุครับสาธุสาธุครับ
ไอ้ พระส่งไปหมดยังยังไม่หมดยังไม่ได้ แล้วไม่เหลือแล้ว
นะครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้อง ฝากกดติดตามกด Subscribe ครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่เลยครับคลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ